เอาสายรถกระบะแวนนะครับ ชอบรถ คันนี้ไหมครับ น่าสนใจทีเดียว Isuzu Adventure นะครับ ตัวนี้เป็น TFR มังกรทอง มาแปลงเป็นไทยรุ่งนะครับ ของไทยรุ่งแปลงเป็นแวน 4 ประตูยุคนั้นนี่ก็หรูหราเป็นที่ฮือฮาโด่งดังนะครับโอ้ยขายกันขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับ ไทยรุ่งนี่รวยระเบิดระเบ้อเลยตอนนั้นนะครับ คันนี้แวน7ที่นั่งทำสีใหม่สภาพดีสีน้ำเงินตัดทองเนาะล้อ15นะน่าจะล้อ15คันนี้ปี90ปี1999นะครับ1999นะฮะดูเครื่อง 2,800 ซีซีเทอร์โบได้เกียร์ออโต้ด้วย ภายในดูสะอาดนะครับ ดูงี้ดูสะอาดรักษาสภาพเดิมๆเอาไว้เลยนะครับ นี่เบาะก็เป็นเบาะผ้ารุ่นเดิม เบาะผ้า เกียร์ออโต้ ตัวนี้ Adventure ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ตัวท็อปของรุ่นเนาะเพราะตัวท็อปของรุ่นเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับ แต่ก็อยู่ในสภาพทรวดทรงที่ดูดี รถสภาพนี้ ดูสะอาดทั้งภายนอกภายในเรียบร้อยนะ เก็บงานมาดี เปิดมา 150,000 บาทนี่น่าสนใจนะ รถอยู่กรุงเทพครับ อยู่แถวหนองจอกนะฮะ อยู่แถวหนองจอกกรุงเทพมีนบุรีนี่แหละนะครับ สีน้ำเงินทองชอบรถแนวนี้สไตล์นี้นั่งกันไปได้ทั้งครอบครัวก็ นัดเจ้าของรถผู้ขายตัวจริงนะไปดูรถกันเลยทดลองรถกันนะครับ แล้วก็ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้นะครับ สวัสดีครับ